VVA นะทุกคนก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นฝาวาล์วนะทุกคนเป็นฝาวาล์วนะ ตัวนี้เป็นตัวกระเดื่อง แล้วก็ตัวนี้เป็นวาล์ว สังเกตเห็นจะมีเดือยเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะทุกคนเดือยเล็กๆอยู่ตรงนี้ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะมาล็อกกับตัวนี้นะทุกคน แต่ถ้าเราไม่กดเนี่ย มันก็จะไม่ล็อกกับตัวนี้นะ แต่ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมาล็อกกับตัวนี้ทุกคน เนี่ยเนี่ย มันจะกดเข้ามาล็อกกับตัวนี้ มันก็จะใช้เป็นวาล์วรอบสูงนะแล้วอะไรจะมากดตรงนี้ให้ใช่ไหมทุกคน เมื่อการทำงานรอบของเครื่องยนต์ขึ้นถึง 6,000 รอบนะ ตัว กล่องเขาก็จะสั่งตัว solenoid ตัวนี้ solenoid ตัวนี้ก็จะอยู่บนฝาวาล์วนะทุกคน อยู่บนฝาวาล์วข้างบนนะ จะเป็น solenoid ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะดันแป๊กออกมา มาดันตัวนี้เขาประกบกันแล้วเขาจะเข้าอยู่ตัวนี้ พอถึง 6,000 รอบระบบวาล์วแปรผันทำงานนะ ถึงระบบการทำงานเขาก็จะมาดันตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมาล็อกเข้ากับตัวนี้นะ ใช้ตัว solenoid ตัวนี้เป็นตัวดันนะทุกคน ดันตับเข้าตัวนี้นะทุกคน